เดี๋ยวก่อนก่อนไปดูคลิปนี้วันนี้ผมมีร้านกล่องสุ่มไก่ตันมาแนะนำนะครับนั่นคือร้าน ดีเวียนช็อปร้านขายกล่องสุ่มไก่ตันและรหัสไก่ตันราคาถูกตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดโหดต้อนรับคริสต์มาสลดราคาทางร้านมีสินค้าแนะนำดังนี้สินค้าแนะนำกล่องสุ่มไก่ตัน วี หนึ่ง ราคาเพียงสิบ point เท่านั้นมีโอกาสได้ถาวรไปเลยยังมีกล่องสุ่มไก่ตัน วี สอง ราคาเพียงสี่สิบเก้า point ได้ไก่ตันถาวรไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ยังไม่หมดยังมีกล่องสุ่ม Robux ราคาเพียงยี่สิบ point มีโอกาสได้ Robux ไปเลย สองหมื่นสองพันห้าร้อย Robux นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มทางร้านยังมีจำหน่าย ไอ ดี เลเวลตันผลตื่นราคาเพียงหกสิบเก้า point เท่านั้นยังไม่หมดอีกยังมีกล่องสุ่ม Dark Blade ราคาเพียงยี่สิบ point สามารถลุ้นรับดาบโยรุไปได้เลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีไก่ตันหกหมัดผลตื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเพียงเจ็ดสิบเก้า point เท่านั้นบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะ Deviant Shop ยังมีแฟนเพจและเว็บไซต์อย่าลืมมาจัดกันเยอะๆนะครับจุ๊บมั่ว
จะถึงแล้วจะถึงแล้วทุกคนจะถึงแล้ว
ไหนกัน
พี่รอด้วย
รีบมาสิน้องเร็ว
ศัตรูใหม่เป็นไงอ่ะ
ศัตรูใหม่หายน้องศัตรูเก่าน้อง
โว้ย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 
เฮ้ย
มันจะใหม่วันนั้นเนี่ย
เอ้ยอะไรโมบ่นเลย
ฆ่าดูหรอ
ฆ่าอะไร
เราเนี่ยขี้บ่นนะ
โอ้โหขับอันตรายอ่ะโอ้โห
เพราะกูตกช่วงแล้วมันนั่นอ่ะ
อ้าว อย่าบ่น
เออ
เขาตกเขาตกน้ำไปอ่ะ
ไม่ไม่
ทำไมเนี่ย
แจดึงแจ
ดีกว่าน่ากลัว
แกเล่นไปเลย
อะไรบ่นอะไรเนี่ยไอ้ฟันน้ำนม
โวยวายอะไรกันทั้งนั้นน่ะพวกเคีย
โอ้ย
นี่ยายฟันน้ำนมมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
เดี๋ยว
พวกฉันอยู่กันพวกฉันอยู่กันเนี่ยเธอมาจากไหนเนี่ยที่นี่ไม่มีหน้ากากจ็อกเกอร์ให้เธอหานะบอกไว้ก่อน
อะไรวะ
กูสนใจมุกพี่ซอสหน่อยปีดปีดสนใจหน่อยสนใจหน่อยเออโอ้ยจะชน
แห้งเลย
แล้วจะชนแล้ว
รถสวยจังอุ้ย
อุ้ยจะชนแล้ว
พอใจยัง ไปมาทุกคนมาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ก้าวเดี๋ยวฝากขนของในรถตู้หน่อย
รอรออีกคันหนึ่งมาก่อน
เออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพาเด็กใหม่ไปนี่ก่อนนะ
อ่าได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของมาแล้วเดี๋ยวตาม
รออีกคันมาก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนแล้ว
ไอ้ไอ้แจ็คอะตำแหน่งแรกที่มึงต้องทำเลยมึงแค่มาคอยอยู่ตรงนี้เป็นยามเฉยงานแรก
อ้าวมึงดูแลออกแล้วเนี่ย
หยอกหยอกหยอก
แต่งต่อไปอย่างเนาะ
มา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 เดี๋ยวโซนนู้นอ่ะโซนโซนนี้จะเป็นโซนเตะบอลแต่ยังยังไม่ให้เตะบอลตอนนี้นะ
เอากูเตะเลยกูอะชอบเตะบอลอะ
ใครเตะใครเตะพ่อตาย
โอเคนะพอดีกว่า
เดี๋ยวเตะ
ทุกคน
เฉยเฉยส่วนใครที่ชอบเล่นบาสเล่นบาสตรงนี้
เฮ้ย
อุ้ยมึงคุยตอนแรกเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเลยไปเลย
จำได้เลยตรงนี้
เอามาบางส่วนแล้วแต่ไม่เคยถ่ายรายการผี
โอ้ย
แต่ตรงเนี้ยอ่ะบนเนี้ยจะเป็นห้องทำงานของพวกเราอันนี้พาไปห้องเด็กใหม่ก่อน
โอ้ยคิดถึงคิดถึง
นี่
โซฟาใครเนี่ยเหยียบแม่งเลยสัตว์
เดิมทีอ่ะเป็นห้องครัว แต่เนี่ยเปลี่ยนเป็น มันไม่เชื่อกันเรื่องของมึงมึงย้อนไปดูคลิปกูสิเฮ้ยติดตามกูจริงหรือเปล่ามึงติดตามกูจริงหรือเปล่า
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เออมึงย้อนไปดูคลิปเก่าสิเออ
ล้อเล่นล้อเล่น
ถามโมโมได้โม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 เป็นแฟนคลับกูเนี่ยถามดิ เงียบผับพ่อไปไปไป
อย่าตีน้อง
ถามพี่
แล้วใครนอนเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งนอน
เอ้ยเตือนกันเตือนกัน
อ่าอันนี้จะเป็นห้องห้องพวกไอ้แก่ๆทั้งหลายออมไอ้โมไอ้ซอสไอ้ที
เรียกแก่แล้ว
ตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
อันนี้ห้องส่วนตัวกูอย่าเสือกแมว
อยู่กับเขาไหม
ขอโทษเราขอโทษได้ไหมอ่ะ เราเลิกกัน
โอ้ไปเลยโต๊ะเลยได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยง้อฮะ
จองโต๊ะนี้เลยได้ไหมอ่ะ
นั่งนี้
ได้แล้วแต่จองได้เลยตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยว
ไอ้จังหวะนี้แล้วผมว่านั่งพื้นไง
เออมึงก็พื้นไป
เฮ้ยจองไหนดี
นั่งไหนเลือกเลยใครที่ทำงานกับกูบ่อยๆมึงไปนั่งใกล้ๆกูเลยกูจะได้เรียกเรียกใช้งานได้ง่าย
พี่ไง
กูไม่ให้ออกใครจะลาออกกูไม่ให้ออก
เอาเขาก่อนยังไล่กันอยู่เลย
กูไม่ให้ออกออกแล้วจะเอาอะไรแดก
นั่นไงกูว่าแล้ว
กูเนี่ยกูเนี่ยจะเอาอะไรแดกถ้าไม่มึงเนี่ยกูจะเอาอะไรแดก
ไม่อะไรมีคนตั้งเยอะตั้งแยะไงขาดคนเดียว
เขาเรียกเขาเรียกว่าจู่ๆก็มีคุณค่า
อะไร
เฮ้ยให้พวกกูคุยบ้างดิเบลนั่งนี่เถอะเบลเบลนั่งนี้ดีกว่า
ไม่เอาเราอยากนั่งนี้
เดี๋ยวกูนั่งนั้นกูโดนใช้กูต้องเดินไกลดิ
เอาก็นายต้องไปนั่งใกล้พี่ดีมดี
ไม่เป็นไรไม่ต้องเถียงกันกูไปนั่งเองไอ้สัตว์
เฮ้ยในห้องห้องเขาห้องเขา
โอเคโอเค
บ้องนะทะลึ่งบ้อง
เสลอแล้วหนึ่ง เลือกให้หน่อย
ไม่เอาข้างถังขยะ
ไอโมอยู่นี่ไอออมอยู่นี่เลย
เลยเหรอ
เนี่ยไอออมอยู่นี่เลย จบ
ได้จองเอา
แล้วตรงเนี้ยไอทีไปเนี่ยไอเบลมานี่มา
โอ้
ยอกยอกอยากนั่งไหนก็นั่งอยากนั่งไหนก็นั่งแต่ใครที่ไม่มีที่นั่งอ่ะอย่าเลือกให้
ไม่มี
โอ้โต๊ะหนูนี่คือเล็กมาก
เออ
ยังยัง
ไม่โต๊ะหนูเล็กจังอะพี่
เฮ้ยวนวนเลยเว้ยแก
ดีดีพี่ชายพี่ชายพี่ชายพี่
เอา
นี่
เขาใหญ่กว่าฉัน
ไอ้ฟันนมฟังนี่อย่าเนี่ยตรงเนี้ยให้มึงไปหมดเลยเนี่ยเนี่ยโซนเนี้ยน่ะ
โอ้
ใจยัง
ได้
แฟร์ทำไมได้โต๊ะใหญ่สุดเลยอ่ะไม่แฟร์
เออกูลาออกพวกมึงทำงานกันไปเลย
อยู่ที่หนูนะพี่ดีม
อันนี้
เฮ้ยไม่ได้
นี่แหละห้องกู
ตรงนี้คือโซนประชุมแต่ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มนั่นแหละ
โอ้ย
เฮ้ยพี่เดี๋ยวถัดไปก็ใช่แล้วดิ
ใช่หอพัก
อยากรู้
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยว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 ของใครเนี่ย
อ๋อบางส่วนมันมีมันมีเข้ามาทำกันแล้วไง
อ๋อ
ก็ไอ้พวกที่มันทำงานเสร็จกันก่อนอ่ะพี่ให้มันมาทำมันละ
เออเดมเดมสนใจเฮียนู่นหน่อย
ไหน
นู่นอ่ะ
เก้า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  พี่ก้าว
ตายแล้วปล่อยไปอย่างไรก็ตาย
ก้าวทักทำไมเนี่ย
อยู่ห้องเดิมเลยวะ
ได้ห้องเดิมเขาอยู่ห้องเดียวกับพี่ก็ได้
ขอดู
ห้องเดิมไหนไหนไหน
ห้องเดิม
ไหนไหน
ห้องพี่ห้องสุดเนี่ยไปเดินดู
ห้องไหนวะ
อะไรห้องห้องเดิมไหนวะพี่
เดี๋ยวนะก็เป็นห้องคิวเหรอ
เบลอยู่ห้องไหน
ก็เลือกกันได้เลยเนี่ยมีตั้งกี่กี่ห้องวะเนี่ย
โอ้ยพี่ห้องผมโคตรสุดยอดเลยพี่มาดูเลยพี่
เออสุดยอดอ่ะไหน
โคตรโล่งเลย
เออนั่นแหละมึงก็ค่อยไป
พวกเราที
แต่งเอาอ่ะมามามาทุกคนมาต่อมาต่อมาต่อ
พี่ดรีม
อะไรครับ
ผู้หญิง
ไอทีบุกห้องผู้หญิงทุกคน
เฮ้ย
อาจารย์
กระทืบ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 
ไอ้โรคจิต
ทุกคนเหม็นไอ้หนวดโรคจิตไอ้หนวด
จิตแท้
ไม่พี่เราคุยกันอยู่ไงแล้วเราแบบเป็นคนคุยกันแล้วก็เข้าห้องกันได้อยู่แล้วปกติ
อ่ะส่วนด้านนี้จะเป็นทดลองใครที่ชอบทดลองก็ไปห้องนู้น
พี่ห้องนั้นมัน
ทดลอง
ใช่โซนทดลองแล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่
เฮ้ยมีคาเฟ่ด้วยเหรอพี่อ๋อเออคาเฟ่เดิมนี่หว่า
โอ้ยเหี้ยตื่นเต้น
โอ้
มาเร็ว
แต่อาหารทำไมมันเปลี่ยนไปวะ
มันกว้างขึ้นแบบพี่มันรู้สึก
อันนี้เป็นของโมโมแล้วเดิมทีเป็นของไอ้นัทมัน อันนี้ก็เป็นของโมโมแล้วโมโมสานต่อ
แล้วคือพี่ให้ผมทำอะไรต่อเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรอะอยู่เฉยๆก็ได้ตังค์แล้วมึงอะ
หน้าตา
อ๋อ thank you ครับ thank you
เออแค่ทำหน้าหล่อๆอยู่พี่ก็ให้ให้เงินแล้วไหนยิ้มไหนยิ้ม
ยิ้มนะยิ้มนะพี่
อ่า
เอาไปห้าอุ้ยพันหนึ่งเลยพวกโง่ทำงานไปเถอะอุ้ยไม่เป็นไรเธอไหนเธอไหนแล้วมึงอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอเอาอยู่นี่เอาไปห้าร้อย
โอเค
อุ้ย
เอาเฮ้ย
มีขโมย
จังหวะ
อ่าอย่างนี้ทุกคนเราเรามาคุยกันก่อนเดี๋ยวอีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้วเราจะจัดงานวันปีใหม่ที่ไหนกันดี มีใครมีข้อเสนอไหม
เฮ้ยพี่
ข้อเสนออะไรมีใครจะแนะนำอ่ะตรงไหน
สนามบอล
ที่
สนามบอลไม่ได้
อ๋อน่า
ก้ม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 
นี่เดม
อืม
เฮ้ยตบจริงเจ็บ
อ่า
ดอกไป
แนะนำนะที่เดิมไหม
ที่เดิมเหรอ
เออก็ที่เดิม
อ่ะคนอื่นคิดว่าไงเบื่อกันไหมหรือว่า
พี่พี่ผม
ได้พี่
ไม่รู้ว่าหนูได้หมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่จริงพี่ที่ใจ
เอาเอา
กูเตรียมปืนมา
แล้วไอ้นี่นี่ไอ้ก้าวมันทำห้องทำเพลงแล้วใช่ไหม
อ๋อตึกนู้น
จะไปดูไหมหรือว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเด้อพี่
จัดปีใหม่ก่อนไม่เอา
ไปดิไปดิไปดิ
ไหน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 
เดิมทีมันอยู่ในห้องมันเคยเป็นห้องทำงานพี่ไงไอ้ห้องนั้นอ่ะมัน
เว้ยเว้ยเว้ย
เป็นห้องอัดเพลงมาก่อน
โอ้ยขยายด้วย
แล้วอยากจัดปีใหม่แล้ว
ขยายอาณาจักร
อยากจัดปีใหม่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
นี่แหละ
ผับ
ใครที่ร้องเพลงเก่งๆเนี่ยมานี่เลย
เฮ้ย
ยังไม่ได้ขนของมา
เป็น
พี่ดีมโชว์หน่อยโล่งเลยสัตว์กูนอนในนี้ได้ไหมเนี่ยพี่
ไม่ได้
เฮ้ย
มากเลย
กูจะฆ่ามึง
อะไรอะไร
เขาหมันเขาหมันอ่ะไอ้เหี้ยเขาติดมัน
ร้องเพลงไง
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเตรียมจัดงานวันวันเกิดด้วยวันเกิดใครอ่ะวันเกิด
ใครอ่ะ
เดมเดมเดมแป๊บนึงแป๊บนึงกูลืมเลยไอ้เหี้ย ของมาส่งแล้ว
ของมาส่งไปดิไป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 
ไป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 เร็ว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 
อะไรมาส่งพี่
เอางี้เอางี้ใครก็ได้ไปไปเป็นเพื่อนก้าวประมาณสี่ห้าคนไปไปช่วยยกของ
ไปไปไปกันหมดเลยไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วที่เหลือมามากับกูไป
ไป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 
ไปไปดูที่ก่อนว่าจะจัดงานยังไง
ไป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 
ไปเลยไปโลก
มาเร็วๆมาเร็วๆมาเร็ว
ๆไม่ตามงานดับเบิลขาสั้น
เธอขาสั้น
ใครเอาของใครแบบของไอเขาเรียกว่าอะไรวะของใครที่มีต้องไปแต่งห้องอ่ะไปไปทำเลยนะใครมาส่งแล้วอ่ะ
ไปพี่ไปเร็วๆอย่าตัด
เลยไปโลดเออ
ไม่เลยของเยอะจังเลย
เรื่อง ลงน้ำเฮ้ย
เฮ้ยน้ำเนี่ยลงไปเล่นได้ลงไปเล่นได้
จริงเปล่า
เหรอ
เฮ้ยลงก่อน
ไหน
ไม่ลงก่อนเลย
แม่งทักแต่เซลเลยแต่จะตรงไหนพี่
ตรงนี้แหละไอ้ก้าวตรงนี้
ตรงนี้เหรอโอ้ยโคตรใหญ่เลย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เฮ้ยตรงตรงนี้ก่อนพี่ตรงนี้ก่อนธรรมชาติกว่า
ต้นไม้
เออตรงนี้เลย อ้าว
นั่นแหละ
กูปีนต้นไม้
พี่ผมได้ถึงสมัยก่อนพี่ผมจำได้ผมนั่งแถวเนี้ย
สมัยไหนรัตนโกสินทร์
แล้วใครปีนด้วย
ไม่ใช่สมัยที่ผมมาสมัครครั้งแรก
อ๋อ
นี่จัดบนเนี้ยโอ้ยหนูจำได้พี่
ไหนโมไหนวะ
แล้วก็ชอบไปซ่อนในตู้อ่ะ
เออช่างมาเถอะพี่ดีมพี่พี่ไปยกของ
ทำอะไร
ของของของผมอ่ะ
แป๊บนึงนะไอ้ที่นั่นเป็นลิงแล้วนะ
ลิงสมัย
ตรงนี้ก็ได้เนี่ยบรรยากาศกำลังดี
เอ้ย
ลิงสมัยหลุด
ใครเอาของมาส่ง
อะไร
อะไรนะใครเอาของมาไปเอาของ
เออไปอะไรน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมน้องให้จัดของอ่ะ
เออจัดของเลยอย่าพี่ไปช่วยไอ้ก้าวยกของนะ
โอเคโอเคไปไปด้วยมาทุกคนตามพี่มามานี่มานี่มานี่
มาไอ้ก้าวมาอยู่ไหน
ก็อยู่ที่จอด
นู่นนู่นนู่นที่จอดที่จอดจอด
มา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 ขนของเร็ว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 
ทำตัวเสลอคิดว่าหล่อมากมั้งทำตัวสะทุนคิดว่าเท่มากมั้งบอกว่าตัวเองดีอย่างงู้นดีอย่างนี้กูถามหน่อยทำแบบนี้คิดว่าหล่อมากมั้งโถ่ไอ้กระจอกคิดว่าเจ๋งมากมั้งสัตว์บอกกูเฮียเออมึงดีมากมั้งมีดีแต่พูดคำสรุปกันกระทำเขาขี้หนูโถ่ไอ้หอกคิดว่าหล่อมากมั้งเอากูไปพูดคงสนุกปากอยากจะเข้าเฟรมแต่กูหยุดฉากมึงเป็นได้แค่ตัวประกอบไม่มีวันเจอคำตอบเพราะยังไงกูก็สุดกว่าอยากเก็บความลับแต่สุดหลุดปาก